อยากได้รถยนต์ใช้ก่อนปีใหม่มาชมทางนี้ครับ วันนี้นะครับแอดมินไฟอยู่ที่อาระยะยนตรกิจสำนักงานใหญ่นะครับ ต้องบอกว่าวันนี้นะครับ ผมมีรถให้ดูเพียบเลยนะครับ ด้านหลังผมล็อกโคนะครับ มีทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งแบบ cab สี่ประตูนะ แล้วก็ ดีแม็ก จัดทรงมานะครับ แล้วก็นี่อย่างนี้นะครับ เนี่ยไปรุ่นชอบเลยนะครับ มีมีสองสีเลยนะ สีขาวสีเทาอย่างนี้นะครับ สต็อกแน่น ๆ เลยอย่างนี้นะ ทุกคันฟรีดาวน์นะครับ รถกระบะแอดมินไฟแถมวัว หนึ่ง ตัวนะครับ มูลค่า สองหมื่น บาทนะครับทำสัญญาวันนี้ได้รถใช้ก่อนปีใหม่แน่นอนนะครับ ครับต้องบอกว่ารถของเรานะครับเยอะจริงๆนะครับเพิ่งลงเทรลเลอร์มานะครับอีกหนึ่งหางเลยนะครับเต็มๆอย่างนี้นะอ่าตอนเดียวนะครับตู้ทึบทำมาหากินอย่างนี้นะครับคันนี้แถมวัวอีกหนึ่งตัวมูลค่า สองหมื่น บาทนะเป็นทุนเนาะอ่าสำหรับรถครอบครัวนะครับเป็น พี พี วี เจ็ดที่นั่งนะครับแบบนี้นะครับ Fortuner นะครับเราก็มีนะครับแล้วก็เดี๋ยวดูทางนู้นนิดนึงนะครับนะครับต้องบอกว่ามีให้เลือกนะครับทุกรุ่นทุกแบบทุกยี่ห้อจริงๆนะครับและที่สำคัญรถทุกคันอยู่ที่อาระยะยนตรกิจนะครับฟรีดาวน์นะครับทำสัญญาฟรีทั่วไทยส่งฟรีทั่วประเทศนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับคอมเมนต์เก้าใต้คลิปนี้หรือพิมพ์ว่าของแท้นะครับเดี๋ยวแอดมินไฟจัดให้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ